สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า วันนี้สาวโอ๋พาพี่น้องมากินตำถั่วเผ็ดๆพี่น้องจ้า กับน่องไก่ คือว่าน่องไก่ยังสะโพกบ่พี่น้องจ๋า คือเอิ้นว่า นอสอนะพี่น้อง มา ป๊าด แบบใหญ่ๆ สามน่องเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อู้ด มาโทษจ้ะ เวลาอย่าห่าง ยาม คือเก่าละพี่น้องจ๋า ขาดบ่ได้ เพิ่มความแซ่บพี่น้องจ๋า เพิ่มความแซ่บให้การกินนะพี่น้องเด้อ โดยน้ำอมฤตของเขาพี่น้องจ๋า ปลุกเสกมาอย่างดีนะพี่น้องเด้อ โดยหลวงพ่ออีหยังก็บ่รู้ละ <laughs> นิดหน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่ละแนวแซ่บมันพี่น้องจ๋า มา กินข้าวนำกันบัดนี้พี่น้อง คุยบักถั่ว คึดอยากไหมพี่น้องจ๋า ตำบักถั่วสมผักเสี้ยน แล้วก็ไอเนี่ยอบ อันนี้ใส่แบบอบเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ เอาแบบบ่หั่นเด้อพี่น้องเด้อ ของหวาน หม่องแซ่บพี่น้องจ๋า หนัง นี่แหละหม่องแซ่บเลย มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันเกิดแม่ย่าสาวโอ๋นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ที่ให้เอฟซีทายพี่น้องจ๋าว่าอายุของแม่ย่าสาวโอ๋เท่าใดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมาเฉลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องจ๋า มันแค้น <laughs> มันแค้นพี่น้องจ๋า ลองน้ำกัน สิมาเฉลยพี่น้องจ๋า ก็มีคนตอบถูกแน่ผิดแน่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพิ่นอายุได้ 53 ปีพี่น้องจ๋า แต่บางคนอาจจะแนมเบิ่งแบบว่า ทรงแบบ อาจจะแบบคนมีอายุขึ้นมาแน่ เพราะว่าแม่ย่าสาวโอ๋เนี่ยบ่ค่อยแต่งหน้าแต่งตา บ่ค่อยแต่งตัวพี่น้องจ๋า แล้วเป็นคนแบบบ้านๆ ลุยหาอยู่หากินนะพี่น้อง บางคนอาจจะแนมเบิ่งอาจจะ โอ้ ทรงคือเฒ่าแท้อย่างเงี้ยสินะ แต่ถ้าไหนเฒ่าปานใดพี่น้องจ๋า เพิ่นอายุ 53 ปีเต็มเด้อพี่น้องเด้อ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตอบถูกด้วยนะพี่น้องจ๋า <laughs> ผู้ใดตอบผิดก็บ่ต้องเสียใจจ้ะ ก็ให้เป๊กนำคือเก่าเลยพี่น้องจ๋า <laughs> ผู้ใดตอบถูกตอบผิดก็ให้เป๊กนำคือเก่าเลยพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้ะบาดนี้ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาจ้ะ เข้าป่าหาหิน <laughs> แม่ย่าข่อย มีคนถามมาหลายพี่น้องจ๋า อยากได้หินว่าซั่น แม่ย่าข่อย เข้าป่าเลยบัดนี้ <laughs> มื้อเช้าฝนตกนำล่ะพี่น้องจ๋า บุรีรัมย์ฝนตก เพิ่นเลยเข้าป่า อาจจะไปหาพวก เอิ้นว่าหยัง ผักป่าบ่พี่น้องจ๋า ผักหวาน ผักหวานป่า ผักหยังซี้นะจ๊ะ แม่ย่าข่อยมักแบบนี้แหละ หาอยู่หากิน เข้ากัน เข้ากัน ตำถั่ว มื้อนี้ผักเม็ก ผักเม็ก หนังไก่บ้านข่อย สมัครเจียน มาเบิ่งกับยายบากันได้อพี่น้องเด้อ สามน้องบักใหญ่เด้ <laughs> มันอย่างมาบรรยากาศแบบเครื่องหนังจีนเลยพี่น้องจ๋า บ่ต้องสับแห้งกินเลย ได้ฟีลดีจ้ะ การปลาแดก ของแซ่บอีสานบ้านเฮา คือปลาแดก วางแม่ลงไปพี่น้องจ๋า คุยกับตำบักถั่วบัดนี้ มันนุ่มจ้ะเพราะสะโอเอาไปอบ นุ่มมากหอมมาก ถ้าเอาไปอบมันสิพลอยพี่น้องจ๋าเห็นไหม เผ็ดตำบักถั่ว บ้านเขาไม่มีเสียงนกพี่น้องจ๋าได้ยินไหม จ้าจ้าจ้าเต็มเลย อายขึ้นกับตัวพี่น้องจ๋า แกงร้อนๆเลย ม่วนนึกว่าธรรมดาพี่น้องจ๋า ม่วนหัวเขียวมาจ้างมันแต่ กินแบบนี้จะฟิน แซ่บ อืม อืม อืมอืม อืม เอาให้เบิ่งกระดูกอ่อน แซ่บจ้ะมากระดูกอ่อนมัน เยอะ อืม เพิ่มความเปรี้ยวไปหน่อยจ้ะ อืม อืม อืมใบใหญ่เป็นตาย้านค่ะ <laughs> โอ้ยดู อืม อืม บักใหญ่นะพี่น้องจ้ะ อืม มันร้อน อืม น้ำตาแตกเลยเนาะ น่องใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋า ว่าน่องเลย น่องมันใหญ่เลย โอ้ย อุ้ย แซ่บพี่น้องจ๋า อันนี้ก็สิเหลือไว้ให้แม่ย่าพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ไว้ให้พ่อบ้านนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็สาวโอพาพี่พาน้องมาแซ่บพี่น้องจ๋า คือเป็นหยัง คือมานอสอนพี่น้องเนาะ เอิ้นเป็นน่องนั่นแหละ เอาไปอบพี่น้อง อบแบบหอมๆ แล้วก็มากินกับตำบักถั่ว อุ้ย เข้ากันสุดๆ พี่น้องจ๋า กับข้าวเหนียว แซ่บจ้ะ เอา ถ้ามักคลิปนี้จะลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้สาวโอนี่เด้อจ้ะเด้อ ที่สำคัญพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้า สำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะ